พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกับดิฉันยุวาพรรุ้งทองและรายการส่งเสริมพระพุทธศาสนาตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองที่ต้องการเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าวัดปฏิบัติธรรมให้พบกับความสุขสงบทางใจกันค่ะสำหรับวันนี้เราจะนำท่านไปพบกับบรรยากาศการปฏิบัติธรรมของเยาวชนจากวิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่ และประชาชนทั่วไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ ในโครงการปฏิบัติธรรมพัฒนาจิต หลักสูตรคุณแม่สิริกรินชัย ไปติดตามรายละเอียดกับการปฏิบัติธรรมครั้งนี้กันเลยค่ะ ค่ะภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพการปฏิบัติธรรมของนักศึกษาชั้นปวช วิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่และประชาชนทั่วไป ที่ต้องการปฏิบัติธรรมพัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าซึ่งหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้ทรงขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาสมิงป่าคลองใหญ่เขาไฟไหม้จากกรมป่าไม้ในเขตท้องที่หมู่ที่หนึ่ง สาม และห้า ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่เหนือที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ไร่ หลังจากพระองค์ทอดพระเนตรพื้นที่อพยพชาวกัมพูชาเดิมคือศูนย์อพยพไซเค และศูนย์อพยพชมรมสุขสันต์ไซอีบ้านกระดูกช้างหมู่ที่หนึ่งตำบลด่านชุมพลซึ่งได้ใช้เป็นที่รองรับชาวกัมพูชาอพยพมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมามีราษฎรสมัครขอเข้าร่วมโครงการประมาณ สองพันห้าร้อย รายซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ทำการคัดเลือกราษฎรเข้าอยู่อาศัย หนึ่งร้อยหกสิบ ครอบครัวเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สอ องพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พร้อมเข้าไปอยู่ในโครงการได้ โดยได้มีการจัดแปลงที่ดินทำกิน พร้อมที่อยู่อาศัย และได้ทำการก่อสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์ เช่นสถานีอนามัย ศาลาอเนกประสงค์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ห้องสมุด ระบบไฟฟ้า ประปา และได้ปลูกสร้างบ้านเรือน ให้แก่ราษฎรเสร็จเรียบร้อยแล้ว จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง หลัง ปัจจุบันศาลาอเนกประสงค์บ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง ใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมฝึกอบรม ศึกษาเรียนรู้ และโดยเฉพาะการใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เนื่องในโอกาสต่างๆ สำหรับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ วันที่ สี่ กรกฎาคมทุกปี วิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่ ประชาชนทั่วไป และชาวบ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง จะร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และปฏิบัติธรรม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ เราไปดูบรรยากาศการปฏิบัติธรรมกันดีกว่าค่ะ
ก็จริงง่วงเหงาก็จริงแต่ในเมื่อเมื่อคืนลูกไม่ง่วงใช่ไหมแล้วลูกก็จะบังคับให้หลับมันก็หลับยากก็แน่นอนสิคะแต่มีวิธีคือใจเราลึกๆอยากหลับไหมล่ะ อยากไหมล่ะแม้ไม่ง่วงหนูก็กำลังอยากหลับหนอ แล้วหนูก็แผ่เมตตาไป หรือว่าพุทโธถ้าหนูคาดหวังว่าหลับสิเมื่อไหร่จะหลับสักที ไม่หลับค่ะ
สำหรับบรรยากาศในการปฏิบัติธรรมที่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง เป็นหลักสูตรพัฒนาจิตของคุณแม่สิริกรินชัย ใช้เวลาปฏิบัติธรรม แปด วัน เจ็ด คืน มีอาจารย์นิสารัตน์ลาวัญญากูล และอาจารย์จิตสุภาโตมรศักดิ์ วิทยากรสังกัดยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย และคณะเป็นวิทยากรนำปฏิบัติธรรม บรรยากาศของการปฏิบัติธรรมช่วงแรกวิทยากรแนะนำการปฏิบัติตน ระหว่างปฏิบัติธรรม ให้รู้กำหนดจิตกับการปฏิบัติธรรม ตามหลักสูตรมีตารางการฝึกปฏิบัติธรรม ทุกคนเข้าปฏิบัติธรรมต้องถือศีลแปดเป็นโยคี พักค้างคืนตลอดการปฏิบัติธรรม ส่วนการปฏิบัติตนระหว่างการปฏิบัติธรรม มีการฟังการบรรยายไปพร้อมกับการใช้สติรำลึกตนกำหนดลมหายใจ ใช้สมาธิ ปรับอารมณ์แห่งการปฏิบัติธรรม บ่มเพาะขัดเกลาจิตใจ ให้รู้สติยั้งคิด รอบคอบ เยือกเย็น รู้ผิดถูก สร้างอารมณ์ร่วมในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วงการปฏิบัติธรรม ผู้เข้าปฏิบัติธรรมต้องฝึกการนั่งสมาธิ ปล่อยใจให้ว่างเปล่า เข้าสู่ความสงบและเจริญสติ โดยวิทยากรนำปฏิบัติทุกอิริยาบถ สติรำลึกได้ อาจารย์นิสารัตน์ลาวัญญากูล วิทยากรสังกัดยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย กล่าวถึงการปฏิบัติธรรมหลักสูตรนี้ว่า เป็นการนำหลักธรรมการเจริญสติ อริยมรรคมีองค์แปดมาปฏิบัติ เหมาะกับชนทุกวัย นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทั้งการทำงาน การศึกษาเล่าเรียน เป็นธรรมะชาวบ้าน เข้าใจง่าย เป็นหลักสูตรมหัศจรรย์ เปลี่ยนพฤติกรรมคนได้ในเวลาแค่เจ็ดคืนแปดวัน
ได้เผยแผ่ธรรมะ หลักสูตรของวิชาของพระพุทธเจ้าในหลักของสติปัฏฐานสี่ คือการเจริญสติ ในการที่ เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเหมาะทั้งทุกชนชั้นทุกเพศทุกวัย อยากจะขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่สำคัญอย่างยิ่งปีนี้เป็นปี ที่ครบ เฉลิมฉลองพุทธชยันตรี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของ พระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล ที่อยากเชิญชวนให้หนึ่งจังหวัด หนึ่งอำเภอ หนึ่งท้องถิ่น ต่อหนึ่งพุทธบูชา เพื่อถวายพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ที่ทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา
สำหรับผู้เข้ารับการปฏิบัติธรรมกับหลักสูตรนี้ หลังปรับสภาพจิตใจ ปรับอารมณ์ร่วมกับบรรยากาศการปฏิบัติธรรม พฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนไป จากวันแรกที่รู้สึกอึดอัดกับความเปลี่ยนแปลงจากอิริยาบถตามสบาย มาปรับเข้าสู่การปฏิบัติธรรม ที่ต้องควบคุมกิริยาการปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติหลายคนบอกย้อนคิดอดีตรู้ว่าผิดพลาด อารมณ์เหนือการควบคุม ขาดความสุขุมเยือกเย็น รอบคอบ เหมือนขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ จิตใจไร้ความสงบสุขและสันติสุข ได้ฝึกปฏิบัติธรรมแล้ว ทำให้รู้ว่าความเยือกเย็น สุขุม รอบคอบ ปล่อยวาง เป็นหนทางแห่งความสุข ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งการเรียน การงาน และการดำรงชีวิตค่ะ
ที่มาก็รู้สึกว่า เบื่อ จะทำไปทำไมแบบว่าเดิน จงกรมอย่างเงี้ยครับ เดินแบบซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ รู้สึกว่ามันเดินช้า เราจะเดินทำไมช้าๆแบบ อยากจะเดินแบบเร็วๆครับแต่พอมาถึง นานๆเข้ามาถึงวันนี้ก็ รู้สึกว่า จิตใจเราสงบ การคิด ความรู้สึก อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะดีขึ้นนะครับ
มันมันมันทำให้เราใจเย็นลงไหม
ครับทำให้จิตใจเย็น อย่างเงี้ยครับ
เมื่อก่อนที่เราไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้เข้ามาเนี่ย สภาพจิตใจความรู้สึกต่างๆมันเป็นยังไงฮะ
ก็จิตใจก็ร้อน จิตใจร้อนความตัดสินใจอะไรคิดเร็วโกรธง่าย ง่ายมากครับแบบอารมณ์ร้อนนี่ครับ
แล้วเนี่ยในสภาพสังคมดิฉันเห็นว่าอะไร อยากอยากเชิญชวนหลายๆคนให้เข้ามาเพราะในสภาพสังคมที่เห็นโดยรอบตัวดิฉันทุกคนก็มุ่งแต่หาเงินทำมาหากินแล้วก็ชวนไปวัดก็ ไปเสียไม่ได้หรือไปแค่ทำบุญตักบาตรเขาก็คิดว่าได้บุญแต่จริงๆแล้วเนี่ย ทางใจยังไม่ได้ไงคะ ใช่ไหมคะอย่างดิฉันก่อนที่จะมาดิฉันก็ไปวัดมาสองปีแล้วนะคะก็ไปวัดทำบุญถวายทานอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ทำตลอดแต่ยังจิตใจเรายังไม่ได้ไงคะ นะแต่พอมาตรงนี้เหมือนคุณแม่บอกว่า เหมือนหญ้าที่โดนเอาหินทับไงคะพอเราเอาหินออกเนี้ยอารมณ์เราก็เหมือนเดิม แต่พอมาที่นี่ค่ะคุณแม่สอนในด้านจิตใจโดยตรงเรื่องภาวะจิตโดยตรงเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้เลยเรื่องจิต ก็อยากจะให้คนรอบข้างค่ะเข้ามาพัฒนาจิตใจ นะคะเพื่อลดละโลภโกรธหลง
ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการส่งเสริมพระพุทธศาสนาท่านจะได้พบกับรายการนี้ทุกวันธรรมวสนะหรือวันพระทุกวันค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันยุวาพรรุ้งทองและทีมงานต้องขอลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพระหน้าค่ะสวัสดีค่ะ